โรงพยาบาลอุดรธานี เป็นโรงพยาบาลศูนย์ เชี่ยวชาญระดับสูงแบบองค์รวมของภาคอีสาน จัดตั้งเป็นสถานพยาบาลตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตลอดระยะเวลา หกสิบสี่ ปี ได้พัฒนาคุณภาพการรักษาบริการอย่างต่อเนื่อง แก่ผู้รับบริการทั้งในจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดใกล้เคียงมาโดยตลอด และยังคงพัฒนาต่อไปไม่หยุดยั้งเพื่อที่จะสามารถให้ผู้รับบริการได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่และเกิดความพึงพอใจ กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของหน่วยงานสาธารณสุขทุกระดับ เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบาย และตระหนักเห็นความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรในองค์กร ให้ได้รับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม เป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองต่อเพื่อนร่วมงาน และต่อองค์กร มีความสามัคคี ปฏิบัติงานร่วมกันอย่างมีความสุข และให้บริการแก่ประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ จากกรอบแนวคิดของศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัย แนะน้อมนำพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สร้างโรงพยาบาลคุณธรรม ดึงคนไทยกลับสู่สังคมมีน้ำใจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงพยาบาลอุดรธานี พร้อมได้ก้าวเข้าสู่การพัฒนาเป็นโรงพยาบาลคุณธรรม เพื่อให้เป็นองค์กรที่มีทั้งคุณภาพและคุณธรรม โดยมีความมั่นใจว่าจะเกิดผลประโยชน์อย่างน้อย สี่ เรื่องคือ หนึ่ง ความรักและสามัคคี สอง การประหยัดลดการสูญเสียทรัพยากร สาม คุณภาพการรักษาพยาบาลที่ดีขึ้น และ สี่ ได้รับการยกย่องชื่นชมจากประชาชน แนวทางการดำเนินงานการพัฒนาโรงพยาบาลคุณภาพคู่คุณธรรม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงพยาบาลอุดรธานี โดยการนำของท่านผู้อำนวยการ นายแพทย์ชุติเดช ตาบองครักษ์ ได้ถ่ายทอดกรอบแนวคิด และมอบนโยบาย โรงพยาบาลคุณธรรม แก่คณะกรรมการบริหาร และได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และได้ศึกษาดูงานโรงพยาบาลคุณธรรมต้นแบบ ณ โรงพยาบาลชลบุรี เพื่อนำประสบการณ์จากการดูงานมาเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไป หลังจากนั้น ได้จัดโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรสู่การเป็นโรงพยาบาลคุณธรรม โดยได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์กิติโชค ตั้งกิติถาวร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน และนายแพทย์วิสิทธิ์ อภิสิทธิ์วิทยา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางมูลนาค มาเป็นวิทยากรบรรยาย แนวทางการดำเนินงานโรงพยาบาลคุณธรรม ซึ่งโรงพยาบาลทั้งสองแห่ง ถือเป็นโรงพยาบาลคุณธรรมต้นแบบที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างที่ดี ขั้นตอนการดำเนินการโรงพยาบาลคุณธรรม โรงพยาบาลอุดรธานี ในขั้นตอนแรก โรงพยาบาลอุดรธานีได้ทำการสำรวจ โดยการออกแบบสอบถาม เพื่อหาอัตลักษณ์คุณธรรมของเจ้าหน้าที่ทุกระดับของโรงพยาบาลอุดรธานี โดยมีขั้นตอนการหาอัตลักษณ์ สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ออกแบบสอบถาม สอง ลำดับพฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ สาม คัดเลือกลักษณะพฤติกรรมที่มีการเสนอมากที่สุด สี่ นำมาแปลเป็นอัตลักษณ์คุณธรรม สาม ประการ แจกแบบสอบถามทั้งหมด สองพันแปดร้อย ชุด ได้รับตอบกลับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ชุด คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และได้อัตลักษณ์คุณธรรมออกมา สาม ประการได้แก่ ซื่อสัตย์ สามัคคี มีจิตบริการ และได้ประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน หลังจากนั้นได้นำอัตลักษณ์ทั้งสามประการ ลงสู่หน่วยงาน แปลงเป็นการปฏิบัติที่ชัดเจน ซึ่งเชื่อว่าการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมชัดเจน จะทำให้ประสบความสำเร็จ เป็นโรงพยาบาลคุณภาพคู่คุณธรรม โรงพยาบาลอุดรธานี ได้ประกาศเจตนารมณ์ตามอัตลักษณ์ สาม ประการ เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยประกาศทั้งหมด สิบเก้า กลุ่ม จากทุกหน่วยงานคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแนวคิดดังกล่าวที่ได้ประกาศอัตลักษณ์ สาม ประการได้แก่ ซื่อสัตย์ สามัคคี มีจิตบริการ จึงเป็นที่มาของโครงการต่างๆ อันได้แก่ หนึ่ง โครงการอบรมบุคลากร เพื่อสร้างแกนนำโรงพยาบาลคุณธรรม ทำให้บุคลากรทุกหน่วยงาน มีความเข้าใจและมีส่วนร่วมในการแปลงอัตลักษณ์ให้เป็นพฤติกรรมที่ชัดเจน สอง โครงการตลาดนัดความดี ได้แก่ กิจกรรมเรื่องเล่าเร้าความดี ทำดีมีแชร์ กิจกรรมการแสดงภาพบุคลากรตัวอย่างที่ได้รับรางวัลแห่งการทำดี ทำดีมีโชว์ กิจกรรมคัดเลือกบุคลากร ผู้มีความดีเป็นที่ปรากฏในเรื่อง ความซื่อสัตย์ สามัคคี มีจิตบริการ ทำดีมีที่ยืน สาม โครงการการต่อต้านคอร์รัปชัน ได้แก่ การทำสติกเกอร์รูปสัญลักษณ์การต่อต้านคอร์รัปชัน ติดตามจุดต่างๆทั่วทั้งโรงพยาบาล เพื่อเป็นการปลุกเร้าจิตสำนึก และต่อต้านการทุจริตอย่างเป็นรูปธรรม อัตลักษณ์คุณธรรมสามประการของโรงพยาบาลอุดรธานี ที่เป็นผลเชิงประจักษ์มีดังนี้ หนึ่ง คุณธรรมด้านความซื่อสัตย์ การบริหารงานด้วยระบบธรรมาภิบาล ซื่อสัตย์ โปร่งใส ตรวจสอบได้ เน้นให้บุคลากรมีความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเอง ต่อหน้าที่ และต่อองค์กร ปฏิบัติงานเต็มกำลังตามความรู้ความสามารถของตน มีข้อปฏิบัติในการเข้าประชุม เช่น ตรงต่อเวลา ปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด หรือใช้ระบบสั่น มีกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เช่น ร่วมถวายความปลอดภัยด้านการแพทย์ และสาธารณสุข แด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ร่วมงานถวายพระพร และงานพระราชพิธีอื่นๆ การจัดซื้อจัดจ้าง ต้องไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆเพื่อตนเองและพวกพ้อง ต้องมีมาตรฐานการจัดซื้อจัดจ้าง ตามมาตรฐานที่กำหนดอย่างชัดเจน โปร่งใส และตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการ มีคณะกรรมการตรวจสอบทุกขั้นตอน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การจัดซื้อวัสดุการแพทย์ มีการต่อรองราคา สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ สิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ สอง คุณธรรมด้านความสามัคคี เน้นกระบวนการการทำงานร่วมกันเป็นทีม สมัครสมานสามัคคี รักกันฉันน้องพี่ ภาคภูมิใจในการได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลอุดรธานี ใช้การประสานงานเชิงบวกในแนวราบ โดยมีกิจกรรมที่ส่งเสริมความรัก ความผูกพัน เอื้ออาทรและเกื้อกูลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ภายใต้เหตุและผลที่ถูกต้องและดีงาม อาทิเช่น งานกีฬาสีประเพณี และงานวันขึ้นปีใหม่โรงพยาบาลอุดรธานี งานสืบสานประเพณีสงกรานต์ และงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ งานประเพณีทำบุญเดือนเกิดของเจ้าหน้าที่ทุกเดือน การเยี่ยมไข้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่นอนพักรักษาในโรงพยาบาล ส่งเสริมวัฒนธรรมการไหว้ ทักทายกัน เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีขององค์กร มีกิจกรรมออกกำลังกายร่วมกัน ความพึงพอใจ ความผูกพันในองค์กร เพิ่มจาก หกสิบเก้าจุดแปดสี่ เป็น เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สาม คุณธรรมการมีจิตบริการ บุคลากรมีจิตบริการต่อผู้รับบริการดุจญาติมิตร และด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ มีโครงการจิตอาสาของเจ้าหน้าที่ในการให้บริการแก่ผู้รับบริการ โครงการปฏิบัติธรรม การร่วมทำบุญผ้าป่าบุญกฐินเป็นประจำทุกปี ส่งเสริมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แก่ชุมชนอย่างสม่ำเสมอ การประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ทำความดี เช่น ผู้เก็บเงินได้และตามหาเจ้าของ บุคลากรได้รับรางวัลเกียรติยศระดับจังหวัดและระดับประเทศ ออกหน่วยปฐมพยาบาลวัดบ้านตาด และวัดถ้ำผาแดงทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ มีเรือนพักญาติให้ญาติผู้ป่วยได้พักผ่อน มีระบบการดูแลผู้ป่วย วี ไอ พี วี ไอ พี ซึ่งการดำเนินการที่ผ่านมาความพึงพอใจจากผู้รับบริการมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ งานผู้ป่วยนอกเปิดให้บริการคลินิกรุ่งอรุณ โดยเปิดให้บริการตรวจรักษาเร็วขึ้น ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อขยายเวลาการให้บริการ ทำให้ลดความแออัดของผู้ป่วยลง และตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ เกิดความพึงพอใจจากการบริการที่เร็วขึ้น ในงานผู้ป่วยใน มีการให้บริการเพื่อลดความแออัด และลดอัตราการครองเตียงลง โดยการเริ่มดำเนินการที่แผนกออร์โธปิดิก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีระบบ consult ทางไลน์ โทรศัพท์ไร้สายกับแพทย์เวรโดยตรง มีจัดประชุมอบรม เพื่อเพิ่มศักยภาพแก่บุคลากร เพิ่มสมรรถนะการดูแลรักษาของโรงพยาบาลชุมชน จัดทีมแพทย์ พยาบาล ผ่าตัดนอกสถานที่ และมีการเตรียมผู้ป่วยก่อนผ่าตัดให้พร้อมที่ โอ พี ดี ก่อนนอนโรงพยาบาล มีการออกตรวจเยี่ยมเครือข่าย ทั้งในจังหวัดอุดรธานี และเขต แปด อย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์คือ อัตราการครองเตียงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลดลงจาก หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสองแปด เป็น แปดสิบหกจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลอุดรธานีได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการรักษาและดูแลผู้ป่วยด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ได้จัดทำโครงการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่อง ในผู้ป่วยระยะสุดท้าย โดยการเชื่อมต่อจากโรงพยาบาลถึงบ้าน Continuity of Care ซี โอ ซี และ Palliative Care ร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพและชุมชน ในการร่วมกันดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวมและต่อเนื่อง อำนวยความสะดวกเมื่อต้องการกลับไปเสียชีวิตที่บ้าน ตามความเชื่อและวิถีชีวิตชุมชน มีการดูแลมิติด้านจิตวิญญาณ โดยมีพระที่เป็นจิตอาสาในการเยียวยาจิตใจผู้ป่วยเรื้อรังและระยะสุดท้าย มีการวางแผนการจำหน่ายและการดูแลต่อเนื่องที่เหมาะสม มีเครือข่ายจิตอาสา และระบบการส่งต่อและส่งกลับที่มีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สร้างความพึงพอใจในการบริการที่เข้าถึงผู้ป่วยและญาติ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม ลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว ผู้ป่วยมีความอบอุ่นใจที่ได้อยู่กับครอบครัวในระยะสุดท้ายของชีวิต และลดอัตราครองเตียง จนได้รับรางวัลระดับประเทศ และเป็นที่ศึกษาดูงานให้แก่เครือข่ายเขตบริการที่ แปด และโรงพยาบาลต่างๆ และที่สำคัญคือ โครงการนี้เป็นตัวอย่างการบูรณาการเชื่อมโยงสหสาขาวิชาชีพ ครอบครัว และชุมชน ในการดูแลผู้ป่วยร่วมกัน ส่งผลนำไปสู่การพัฒนาระบบบริการการดูแลผู้ป่วยอื่นๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของประชาชนต่อไป การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในองค์กร เน้นการประหยัดและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่น การขายขยะรีไซเคิล นวัตกรรมใหม่ๆในการนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ในการประดิษฐ์อุปกรณ์ที่ใช้กับผู้ป่วย การส่งเสริมการใช้กระดาษรียูสทุกหน่วยงาน เปลี่ยนแปลงการเบิกวัสดุอุปกรณ์ จากเดิมสัปดาห์ละสองครั้ง เป็นเบิกได้ทุกวัน เพื่อลดการสต็อกที่หน่วยงาน รณรงค์การประหยัดน้ำและไฟฟ้า การถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับภาคีเครือข่าย การดำเนินงานโรงพยาบาลคุณธรรม ในที่ประชุมคปสอ เพื่อบูรณาการร่วมกันในการพัฒนาให้เกิดองค์กรคุณธรรมในทุกหน่วยงาน ปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการพัฒนาโรงพยาบาลคุณธรรม หนึ่ง ผู้นำองค์กรต้องเป็นแบบอย่างที่ดี สอง แกนนำที่เข้มแข็ง สาม ทุกคนในองค์กรสามัคคีรวมใจเป็นหนึ่งเดียว สี่ ต้องมีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวอยู่เสมอ ห้า มีการประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นรางวัลแก่บุคคลหรือหน่วยงานที่ทำความดีเพื่อเป็นแบบอย่างและสร้างขวัญกำลังใจ หก การประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องผ่านสื่อต่างๆ ได้แก่ เสียงตามสาย ระบบอินทราเน็ต ป้ายประชาสัมพันธ์ และสื่ออื่นๆ เช่น แสดงอัตลักษณ์สามประการบนเสื้อโรงพยาบาล โรงพยาบาลอุดรธานี บุคลากรทุกคนมีความพร้อมที่จะพัฒนาให้โรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลที่มีทั้งคุณภาพและคุณธรรม เพราะเราเชื่อแน่ว่าจะทำให้เกิดประโยชน์สุขต่อบุคลากรและประชาชน